สวัสดีครับช่วงนี้ก็กลับมาพบกับ เอส เอ็น เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราพามาชม รถตักนะครับขนาด หนึ่งคิวครึ่งของยี่ห้อ KOMATSU ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ สาม อี นะครับผม ครับคันนี้นะครับก็เป็นรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับ ยางนะครับก็จะเป็นขนาด สิบแปดจุดสี่ ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับผม ยางตัวนี้ก็เป็นลายหิมะนะครับ ช่วงล่างช่วงเอวคันนี้แน่นๆเลยนะครับผม ส่วนตัวปุ้งกีนะครับก็เป็นแบบสวมเร็วนะครับ มีข้อต่อคอปปลิงมาให้นะครับผมปุ้งกีอยู่ในสภาพ สวยงามครับคันนี้ก็เดิมๆเลยนะครับจากญี่ปุ่นแท้ๆครับ นี่เลยนะครับช่วงลายไฮดรอลิกก็จะเยอะหน่อยนะครับคันนี้เนาะ อันนี้นะครับช่วงเอวช่วงล่างนะครับเป็นเอวอ่อนแล้วนะครับ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ สาม รุ่นพัฒนามาจาก ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่ง นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นเครื่อง KOMATSU เอส เอ หก ดี หนึ่งศูนย์สอง อี หนึ่ง นะครับ ก็มีของเหลวที่ปัดน้ำฝนนะครับ สีเขียวอย่างดีเลยนะครับผมเต็มๆนะครับ หม้อพักหม้อน้ำเนาะเครื่องนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง เอส เอ หก ดี หนึ่งศูนย์สอง อี หนึ่ง นะครับผม ก็เป็นเครื่องยนต์ แปดสิบห้า แรงม้านะครับคันนี้เป็นเครื่องซีเรียลสูงนะครับผมซีเรียลสูง ซีเรียลคันนี้ก็อยู่ที่ หกหมื่น หน่อยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในเก๋งต่อนะครับ อ่าเป็นหัวเก๋งขนาดใหญ่สองที่นั่งนะครับผม ก็มีนั่งได้สองคนเนาะ เดี๋ยวขอปีนขึ้นไปก่อนครับ คันนี้นะครับก็ เดิมๆเลยนะครับยังไม่ได้แตะต้องอะไรทั้งสิ้น มาสภาพนี้เลยนะครับ control นะครับมี control เดี่ยวนะครับ ยกความหงายปุ้งกีอีกอันนึงก็เป็นแบบสวมเร็วนะครับผม ระบบแอร์แอร์เย็นครับแอร์ร้อนก็มีนะครับเผื่อใครต้องการความอบอุ่นนะครับในหน้าร้อน เหยียบเบรกมือนะครับ อันนี้เลยนะครับชั่วโมงคันนี้นะครับตามเลขไมล์อยู่ที่แปดร้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับ สวิตช์เปิดปิดปกติวิทยุอยู่ข้างล่างนะครับรุ่นนี้เนาะ KOMATSU ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ สาม เก๋งใหญ่ครับ อ้อแล้วก็ อ้อแล้วก็หน้าต่างนะครับผมหน้าต่างนี่ก็ เปิดออกไปได้นะครับ มีเฉพาะบางคันเท่านั้นนะครับเปิดออกไปกว้างๆอย่างนี้รับลมเย็นๆได้เลยนะครับผม ก็เป็น ฟีเจอร์ที่แปลกดีครับ ครับก็คันนี้นะครับ KOMATSU ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ สาม อี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ